สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนนะครับ ขอต้อนรับทุกคนนะครับเข้าสู่ช่วงของบอลชัวร์นะครับ เอาละครับค่ำคืนวันนี้เกมที่ผมจะหยิบยกมาพูดคุยกันนะครับ ก็เป็นเกมระหว่าง Blackburn Rovers เลยครับทีมอันดับที่ 3 ของตารางแชมเปี้ยนชิพนะครับ วันนี้จะเปิดบ้านรับการมาเยือนทีมอย่างบาร์ลี่นะครับทีมรองบ๊วยของศึกแชมเปี้ยนชิพนะครับคู่นี้จะเตะกันในเวลา 2:45 น.นะครับคู่นี้ครับเราควรจะเชียร์ทีมไหนดีนะครับไปติดตามกันได้เลยครับ เอาละครับวันนี้ก็มีกิจกรรมดีๆนี้มาฝากกันนะครับกิจกรรมสนุกๆช่วงส่งท้ายปีนะครับกับศึก Boxing Day ก็ลุ้นทองคำนะครับมูลค่ากว่า 300,000 บาทเข้าไปร่วมสนุกกันได้ที่ Line Sport 88S เริ่มกิจกรรมตั้งแต่วันที่ 26 ธันวาคมนี้เป็นต้นไปสำหรับใครที่สนใจนะครับก็สามารถเข้าไปร่วมสนุกกันได้เลยนะครับ เอาละครับสำหรับเกมคู่นี้นะครับก็ถือว่าเป็นเกมที่น่าสนใจเลยนะครับโดยเฉพาะทางฝั่งของ Blackburn Rovers นะครับเพราะช่วงหลังนะครับผลงานของพวกเขานี่ถือว่ายอดเยี่ยมมากๆครับ5เกมหลังสุด Blackburn Rovers นะครับชนะรวดมาทั้ง5เกมเลยนะครับยิงประตูใส่คู่แข่งไปทั้งหมด12ลูกที่สำคัญครับยังไม่เสียประตูเลยให้กับคู่แข่งแม้แต่ลูกเดียวนะครับตลอด5เกมที่ผ่านมานะครับตอนนี้ก็ถือว่าฟอร์มกำลังเข้าฝักฟอร์มกำลังดีสุดขีดเลยนะครับวันนี้เป็นโอกาสที่ดีด้วยนะครับในการเล่นในบ้านนะครับเพราะต้อนรับการมาเยือนคู่แข่งที่ถือว่าไม่ได้แข็งมากนะครับเจอกับทีมอย่างบาร์ลี่นะครับทีมรองบ๊วยของศึกแชมเปี้ยนชิพนะครับแล้วก็ผลงานช่วงหลังของบาร์ลี่ก็ไม่ดีด้วยนะครับ21 นัดหลังสุดลงเล่นทุกรายการนะครับปรากฏว่าชนะคู่แข่งไปได้เพียงแค่เกมเดียวเท่านั้นนะครับดังนั้นเกมคู่นี้ครับไม่มีอะไรต้องคิดมากเลยครับเลือกเชียร์ทีมอย่าง Blackburn Rovers ไปได้เลยนะครับฟอร์มกำลังสดฟอร์มกำลังยอดเยี่ยมอยู่ณขณะนี้และพวกเขาเองก็ต้องการ3แต้มนะครับในการลุ้นจบอันดับ1หรืออันดับ2นะครับเพื่อไปพรีเมียร์ลีกโดยอัตโนมัติในฤดูกาลหน้านะครับดังนั้นเกมนี้แบล็กเบิร์นเล่นในบ้านด้วยไม่น่าจะพลาดนะครับเชื่อว่าน่าจะยิงมากกว่า1ประตูขึ้นไปคู่นี้ครับเลือกเชียร์ทีมอย่าง Blackburn Rovers ไปได้เลยนะครับเอาละครับบอลชัวร์ที่สุดประจำค่ำคืนวันนี้สำหรับผมนะครับให้เลือกเชียร์ไปได้เลยครับกับทีมอย่าง Blackburn Rovers นะครับใครที่กำลังชมคลิปนี้อยู่นะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับโฟนตุง Channel เอาไว้ด้วยนะครับวันนี้ผมลาไปก่อนสวัสดีครับ